ทุกคนวันนี้อยู่กับช่อง My Game นะครับ วันนี้จะมารีวิวแคปดิวิล่านะครับ ผมชอบออกเสียงผิดนะครับ จริงๆมันชื่อแคปดิวิล่านะครับ บอกเลยว่าตัวนี้นะครับแคปดิวิล่านี้กับฟริมปงนะครับ ถ้าใครได้มีไว้ในทีมเนี่ย บอกเลยทีมเก่งขึ้นแน่นอนนะครับ มาดูครับจากเดิมมาดาว manager ผมนะครับ มีแค่1แล้วก็2ดวงนะครับ มีชนะมีแพ้รัวๆนะครับ แต่ว่าพอปรับทีมนะครับ ให้อย่าไปดูย้อนคลิปเก่าๆได้เลยนะครับ พอปรับทีมปุ๊บ ได้ 2 ตัวนี้นะครับ ช่วยแบกทีมไว้นะครับ ดาวขึ้นมาจนถึง 21 เลยนะครับ ถามว่ามากกว่านี้ได้ไหมน่าจะได้ครับ แต่ว่าขี้เกียจแล้วเนาะเพราะว่ามันก็ไม่ได้มัสเคแล้วไม่รู้จะเล่นไปทำไมนะครับ มาดูประวัตินี่ครับชนะรัวๆเลยนะครับผม ก็เลยมาแจกแท็กติกกันเล็กน้อยนะครับ แท็กติกตามนี้เลยครับ ความเร็ว2นะครับ ระยะการส่งบอล1นะครับแนวคิดการเล่นเป็นบุกนะครับ การคุมตำแหน่งเป็นอิสระนะครับ คอลัมน์ถัดไปนะครับแนวโน้มการส่งบอลเป็น2นะครับ แนวโน้มการเปิดบอลเป็น1นะครับ แนวโน้มการยิงเป็น2นะครับ แล้วก็อิสระนะครับ ส่วนการตั้งรับนะครับ เป็นกดดัน 3 ระยะห่าง 2 ความก้าวร้าว2 แล้วก็คุมพื้นที่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูไส้ในทั้ง 2 ตัวกันนะครับ LB นะครับ ไม่มั่นใจว่าโน1ไหมนะครับณตอนนี้ แต่ผมค่อนข้างชอบนะครับ เป็นการส่วนตัว เพราะว่าเคยใช้ตัวเก่าๆมาก่อนนะครับ แล้วก็ ฟอร์มมันดีมากเลยนะครับ โอเค มาดูพลังงานตัวปกติของมันที่ยังไม่เทนนะครับ ฝีเท้านะครับ132นะครับ การยิง 85 การส่งบอล 114 นะครับ การเลี้ยงบอล 118 การตั้งรับ 120 นะครับ ใช้ได้ สภาพร่างกาย 99 นะครับ พลังงาน 4 ดาวครึ่งนะครับ ท่าสกิล 3 ดาว มีคุณสมบัติยิงไกลนะครับ แล้วก็ฟรีคิกทรงพลัง แล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับ ที่สุดเลยก็คือสกิลลุงครับ สกิลลุงดียังไงเนาะ มันก็จะบวกมากกว่าสกิลทั่วไปนะครับ สกิลทั่วไปมันก็จะบวก 5 นะครับ สกิลลุงมันจะบวก 7 แล้วก็ถ้าเป็นสกิลขั้นสูงเนาะ สกิลทั่วไปมันจะบวกแค่ 10 แต่สกิลลุงบวก 15 เลยนะครับ stat ภายในนะครับ ก็ดูโดยรวมแล้วถือว่าเป็นแบ็คที่วิ่งเร็วนะครับ เกมรับก็ใช้ได้นะครับ 120 การเปิดบอลก็ 132 เลยนะครับ ถือว่าการส่งบอลทำเกมก็น่าจะดีนะครับ แล้วก็ที่ลืมไม่ได้เลยนะครับ ต้องดู work rate นะ ดูอัตราการบุกรับนะครับ ตัวนี้เป็นสูงสูงนะครับ ถือว่าเป็นแบ็คที่ดีนะครับ ไม่ได้เน้นไปทางบุกอย่างเดียวหรือว่ารับอย่างเดียวนะครับ สำหรับผมเนี่ย LB กับ RB นะครับ work rate ควรจะเป็นแบบนี้นะครับ และอีกตัวหนึ่งที่เราจะรีวิวไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ก็คือเจ้า RB ตัวนี้นะครับ 110 เจเรมี่ ฟริมปง แบ็คขวาตัวใหม่ของลิเวอร์พูลนะครับ เป็นแบ็คขวาจอมบุกนะครับตัวนี้เพราะว่าถ้าเปรียบเทียบกับแคปดิวิยาเมื่อกี้นะ ฟริมปงจะเป็นสูงกลางนะครับ แล้วก็มีคุณสมบัติพิเศษก็คือเหนือชั้นนะครับ ดู stat นะครับ ฝีเท้า 136 นะครับ การยิง 92 ส่งบอล 106 นะครับ เลี้ยงบอล 124 การตั้งรับ 112 สภาพร่างกาย 99 นะครับ ก็ดูค่าพลังแล้วก็เป็นตัวที่วิ่งเร็วนะครับ แล้วก็มีการเลี้ยงบอลที่ดีนะครับ ถ้าเติมขึ้นไปเนี่ยก็น่าจะคล่องแคล่วนะครับ เติมได้สุดแน่ๆ การเปิดบอลอาจจะไม่ได้เท่าแคปดิวิยาแต่ว่าก็ถือว่าไม่น้อยนะครับ 128 การตั้งรับก็ไม่ถึงกับน่าเกลียดนะครับ 112 นี่ถือว่าปานกลางนะครับ แล้วก็อีกค่าหนึ่งนะครับก็คือค่าความก้าวร้าว100 นะ ถือว่าดีเหมือนกันนะครับ เท้าก็จะเป็น35 นะครับอันนี้ก็มาดูทีมผมกันนะครับ ก็จะเป็นแคปดิวิยานะครับ เม็ดแดงเทน25 ฟริมปงก็เทน25 เหมือนกันนะครับ จะใช้แผน 4-3-1-2 นะครับในการรีวิว จริงๆก็ได้ลองเล่นไปหลายแมตช์แล้วแหละครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะลองอัดแมตช์นี้ดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ แล้วก็กองหลังฟริมปงนะครับ ก็น่าสนใจเหมือนกัน อันนี้เปิดได้ครับโชคดีนะครับ ไม่ได้ซื้อ แล้วก็แคปดิวิยานะอ่ะเขาได้ครองบอลก่อนนะครับ โอเค โอ้โห มูเซล่าครับ ขยันครับ ตัวนี้ CAM ก็การป้องกันถือว่าดีนะครับ 80 กว่า เขาได้บอลครับที่อเดเปเล่ลิเซ่ กูตียิง โอ้โห เขาได้ยิงครั้งแรกก็เข้าเลยครับ โอ้โห เราจะแพ้ OVR ต่ำกว่าหรือเปล่าครับเนี่ย ดูเด็กไม่เซฟให้เลยครับ ดูลูกนี้ครับ ดูเด็กไม่เซฟครับลูกนี้ ไม่รู้เป็นโกตัวอื่นจะเซฟได้ไหมนะครับ แต่ดูเด็กไม่เซฟ เอามาว่ากันใหม่ครับ อย่าเพิ่งท้อครับ โอเคผมบอกตัวเองนะ อย่าเพิ่งท้อ เอามาดูครับฟริมปง จ่ายให้โทนี่ครูส ฟริมปงครับ เติมมาแล้วครับ แบ็คขวาตัวบุกของเรา บุกขึ้นไปแล้วครับ บุกขึ้นมาแล้วครับ เปิดครับ ได้เรื่องไหม ได้เรื่องครับ โอ้โห เฟลานี่ครับ โอ้โห บอกแล้วครับ อย่าเพิ่งท้อครับ บอกตัวเองครับ เราบุกครั้งแรกครับ ก็ได้หม่งเลยครับ หม่งเข้าไปเลยครับ ตีเสมอ 1-1 แล้วนะครับ เกมนี้จะสูสีหรือเปล่านะครับ มาดูครับ โอเค มาว่ากันใหม่ครับ 1-1 นะครับ เขาได้บุกบ้าง เดมเบเล่ครับ แล้วก็อเดลเบเล่ ยังไงครับ ยังไง ต่อบอล ฟึบโทนี่โครสตักบอลได้ครับ ตัวนี้เป็นตัวแรแล้วนะครับ โทนี่โครสแลกไม่ได้แล้ว มูเซล่าครับ จ่ายเข้ากลาง ยูเซเบโอยิงไม่ได้ โอ้โห เรายิงซ้ำก็ยังติดหัวเขาครับ มูเซล่ายังไง โอ้โห เขาเคลียร์ทิ้งมาได้ครับ เป็นกุลิตครับ เก็บตกได้ โทนี่โครส จ่ายไปที่แคปเดเวียโอ้โห ยิงครับ หลุดออกเสาสองไปนิดเดียว โอเค เขาเตะเปิดครับ หุยเส้นครับ มง โอ้ เข้าทางเราครับ มูเซล่าได้บอลนี่ครับ ตัวปั้นเกมของเรานะครับ มูเซล่า โทนี่โครส กุลิตยังไงยิง โอ้โห ติดหัวเขาอีกแล้วครับ โกเขาเป็นใครครับเนี่ย เซกเชนี่หรือเปล่า พอสโคของเขาได้บอล อุ้ยโวเลอร์ครับ วิดิตดักบอลได้ดีครับ วิดิตคู่ฮุยเซ่นนี่ก็ถือว่าแข็งนะครับเท่าที่ลองใช้มา ถ้าใครไม่รู้จะใช้เซนเตอร์แบ็กตัวไหนก็ผมว่า2ตัวนี้ work เลยนะครับ ตัวหนึ่งชนตัวหนึ่งดักทางบอลนะครับ เอาละเราได้เขี่ยบอลบ้างครับครึ่งหลัง เฟลานี่ครับได้บอล จ่ายออกไปที่แคปดิวิยา แคปดิวิยายังไงครับส่งเข้ามาเฟลานี่ เฟลานี่ส่งต่อขึ้นไปหน้าแคปดิวิยาครับขึ้นมาแล้ว ยูเซบิโอเบิร์นให้ยังไงครับยูเซยิงโอ้โหเรานำแล้วครับ2-1ครับแคปดิวิยาได้ assist ครับ ยูเซบิโอนี่คมเหมือนเดิมครับ โอ้ใจถึงพึ่งพี่แกได้เสมอครับยูเซบิโอ ต่อบอลกันสวยมากครับลูกนี้ ยิงเข้าเสาสองเข้าไปโกเขาหมดสิทธิ์รับเลยครับ เราออกนำไปที่2-1ครับ เขาได้เคลียร์ครับ อาเดลเปเล่ จ่ายออกไปที่ลามินยาเมา เดมเบเล่ครับ อาเดลเปเล่อีกแล้ว ลามินยาเมาได้บอล จ่ายเข้ามาที่โวเลอร์โวเลอร์ยิงโอ้โห โวเลอร์ครับยิงคมมากๆครับไม่น้อยหน้ายูเซบิโอเลย ลูกนี้ดูเด็กก็ไม่ได้ลุ้นที่จะเซฟอีกแล้วครับ โวเลอร์นี่ก็ถือว่าเป็นกองหน้าที่เทพเมเนอีกตัวหนึ่งนะครับผม โอ้โห ยิงคมสุดๆเลยนะครับ เอาล่ะเกมกลับมาเริ่มกันใหม่ที่2-2นะครับ โอเคเป็นเราได้บอลยูเซตอกส้นให้กุลิต กุลิตให้โทนี่โครส โทนี่โครสมูเซล่าครับจ่ายตัดโอ้โหเขาดักบอลได้ครับ เป็นกูตีเขาได้บอลโต้กลับคืนแล้วครับ กูตี แต่เราแก้เกมก่อนนะครับมาเพิ่มความเร็ว เขาได้บอลอยู่ปุ๊บดักบอลได้ครับบูดิต กุลิตครับส่งเข้ามาที่ชิโนล่า ชิโนล่าเกมนี้เงียบๆนะครับเนี่ย โทนี่โครสเอาละครับชิโนล่ายังไงโอ้โหโดนแย่งบอลครับ ไม่เป็นไรครับฟิมปงฟิมปงสวยงามมากครับฟิมปง โอ้โห ฟิมปงจ่ายเข้ามาที่โทนี่โครสหักเข้าไปที่โอ้โห ยิงไม่เข้าครับชิโนล่าปาดออกเสาสองไป เกมนี้สงสัยจะจบที่เสมอหรือเปล่าครับเนี่ย อ๋อวิดิตครับ จ่ายขึ้นหน้ามาให้ยูเซบิโอ ยูเซบิโอให้กุลิต ยูเซบิโอยังได้ครับ แทงไปที่กุลิตยิงโอ้โห แล้วพระเอกของเราก็มาครับคนดีคนเดิม ลุดกุลิตครับ ยิงอัดเข้าไปโกเขาเซฟไม่อยู่ครับ ยิงแรงมากๆครับ ยูเซบิโอครับ โน1 ST หรือเปล่าอ๋อลืมไปครับมีจิโนล่าด้วยนะครับ โหแต่ว่าพระเอกคนของนัดนี้ก็คือลุดกุลิตครับ นาทีที่89แล้วครับ ดูเหมือนว่าเราจะชนะใช่ครับผมชนะไปนะครับ มาดูคะแนนแมตช์นี้กันนะครับอ๋อเป็นเฟโรนี่เนาะที่หม่งทำประตูได้แล้วก็ยูเซเบโอยิงนะครับ แล้วเราก็มาได้ประตูชัยจากลุดกุลิต มาดูคะแนนเจอร์ซี่ดูเด็กครับ 6.4 เท่านั้นเองนะครับ โดนยิงไป 2 ลูก ฟิมปงนะครับ โอ้ 7.4 เลยนะครับ1 แอสซิสต์ โอเค ดูดีเลยนะครับ ฟิมปง อ๋อแคปดิวิยาก็เช่นกันนะครับ 7.3 ได้1 แอสซิสต์นะครับ แล้วก็MVP เป็นของ UCBO นะครับ ได้ 8.6 นะครับ แมตช์นี้ ก็ผมว่าจะรีวิวแบบเป็นแมตช์แค่แมตช์เดียวนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะ ก็หลังจากแมตช์แรกนะครับ ผมก็เปิด Manager ลองเล่นไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ เล่นไปประมาณ 30 กว่าแมตช์นะ เล่นค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ก็เลยเซฟคะแนนหลังเกมมาให้เพื่อนๆดูกันนะครับ ก็ส่วนใหญ่นะครับตัวใหม่ๆเนาะที่เราลองดูเนี่ย คะแนนก็ถือว่าโอเคครับ จะมีดูเด็กเนี่ยแหละที่ใช้คำว่าห่วยแตกสุดเลยนะครับ ได้คะแนนน้อยแทบจะทุกแมตช์เนาะฟิมปงนะครับกับแคปดิวิยาที่ผมถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีเลยนะครับในโหมด Manager นี้ นะครับมูเซล่าก็แมตช์ไหนดีก็ดีเลยนะครับแมตช์ไหนน้อยก็จะได้น้อยเลยนะครับพระเอกส่วนใหญ่ก็จะเป็นรุดกุลิตเนี่ยแหละครับส่วนเฟลานี่ก็คล้ายๆกับมูเซล่านะครับแมตช์ไหนดีก็ดีเลยนะครับแมตช์ไหนน้อยก็น้อยเลย ฟอร์มไม่ค่อยสม่ำเสมอเท่าไหร่นะครับ นะครับแต่ก็บางแมตช์เนาะเฟลานี่มียิงประตูก็มีนะครับ แล้วก็แมตช์ที่แพ้ก็มีครับฟิมปงก็มียังเล่นดีอยู่อะไรเงี้ยครับมูเซล่าก็ถือว่าเล่นดีนะ ยิงมาครับดูเด็กจะเซฟได้ไหม โอ้แคปดิวิยาครับเข้าไปสกัดบอลได้ AI ดีนะครับตัวนี้ โอ้แคปดิวิยาแย่งไว้ได้ครับ มูเซล่า กุลิกับ ยูเซบิโอ ฟืบกระดกไปครับโอ้ไม่ได้ครับ ฟิมปงครับโอ้โหแย่งมาฟิมปงยังไงโอ้โหขยันครับ ฟิมปงเติมขึ้นมาแล้วครับฟิมปง วืบเพื่อนกระดกบอลให้ฟิมปงเปิดเข้าหัวไหมครับ เข้ามือโก อ้าวไปยิงอ้าว ตัวเราแย่งได้ครับ เขาจะได้ยิงฟรีคิกไหม ยิงได้แล้วครับโอ้ฟิมปง AID ครับแย่งเองเลยครับ โอ้โห เรามาดูแมตช์นี้กันนะครับเสมอ 2-2 นะครับแคปติเวียนะครับยิง1ลูกนะครับ ไปดูไฮไลท์กันครับแคปติเวียนะครับเลี้ยงบอลขึ้นมาเลี้ยงบอลขึ้นมาแล้วก็ยิงอัดเสาแรกเข้าไปนะครับ เป็นกองหลังที่เติมเกมบุกได้ดีเหมือนกันนะครับรับก็สุดเติมเกมบุกก็ได้นะครับยิงคมเสียด้วยนะครับลูกนี้ ใครว่าตัวอื่นโนหนึ่งผมว่าตอนนี้แคปดิเวียเนี่ยแหละครับด้วย skill ลุงของมันนะแล้วก็ค่าพลังผมว่าตัวนี้แหละโนหนึ่งนะครับ มาเซโลนะครับมาใหม่อันนี้ยังเอามาเทียบไม่ได้นะครับแล้วก็ข้ามมาดูที่คะแนนหลังเกมอีกแมตช์หนึ่งนะครับแมตช์นี้เราชนะ 3-2 นะครับ แคปดิเวียไม่ได้ยิงก็จริงนะครับแต่พอมาดูคะแนนหลังเกมนะครับ จะได้ 6.9 นะครับถ้าสังเกตเนาะกองหลังตัวอื่นๆจะคะแนนน้อยกว่าแคปดิเวียหมดเลยนะครับ อย่างฟริมปงก็ได้แค่ 6.3 เองนะครับ ก็เท่าที่ดูโดยรวมนะครับ หลายๆแมตช์เนาะคะแนนหลังเกมเนี่ยจะสังเกตว่าแคปดิวิล่าจะคะแนนค่อนข้างดีนะครับ อย่างแมตช์นี้นะครับชนะ 1-0 แคปดิวิล่าได้ 7.6 นะครับตัวอื่นเนาะจะได้ 7.5 7.4 นะครับหมายถึงในกองหลังนะครับ แมตช์นี้ได้ 6.8 นะครับเสมอ 2-2 นะได้ 6.8 ตัวอื่นได้ 6.4 6.5 นะครับ มีฟริมปงได้ 6.9 เหมือนกันนะครับ แมตช์นี้เราแพ้นะครับแคปดิวิล่าฟอร์มต่ำก็มีเหมือนกันนะครับ โอเคครับก็ประมาณนี้ครับผมถ้าชอบคลิปแนวนี้นะครับอยากให้รีวิวตัวไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับ สวัสดีครับ